ถ้าราหูไปอยู่ตรงไหนของราศีในจักรราศีมีตำแหน่งลองดูก่อน
ครับ
มีภาพประกอบไหมราหูในตำแหน่งใน 12 ราศีมีความหมาย เห็นไหม
อันนี้คือ
คือตำแหน่งของราหูในในในวิชาโหราศาสตร์ไม่ใช่หมอดูมันมโนเอาเห็นไหม
ครับ
อืมอืม
ราหูอยู่ราศีเมษเป็นเทวีโชค ราหูอยากอยู่ราศีมีนไม่มีตำแหน่ง ราหูอยู่ราศีกุมได้แปดเห็นไหมราศีกุมในวันที่ห้าพฤษภานี้มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีปกิณกาโชค
โอ้
ก็คือแล้วแต่ละจะไปอยู่ตรงไหนแล้วส่งผลอะไรถูกต้องไหม
แล้วส่งผลอะไรกับราศีนั้นๆอ่า
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
มีความหมายถึงอะข้อแรกก่อน มีความหมายถึงชะตาบ้านชะตาเมืองชะตาโลก
อ่ะโอเคยังไงครับ
อ่าคือคือราหูที่อยู่ในช่องต่างๆของในแต่ราศีเนี่ย
ครับ
มีความหมายต่อโลกและบ้านเมืองและชะตาคน
อืม
อ่าฮะ
ส่วนชะตาคนเดี๋ยวเรามาพูดตอนท้ายๆ
ครับ
ทีนี้มันก็คือแปลว่ามันมีตำแหน่งเห็นไหมที่ที่ที่มาถามเมื่อกี้เนี่ยน็อตว่าราหูย้ายห้าพฤษภาราหูจะยกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเห็นไหม
อ่า
ราศีหล่อนราศีมีน
ครับ
อ่าแล้วราหูเข้าสู่ราศีกุมมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและปกิณกาโชคจะอยู่ไปปีครึ่ง
อ่า
ปีครึ่ง
และ และหลังจากนั้นราก็คืออยู่ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาปีนี้ถึง 22พฤศจิกาปี 69 แล้วหลังจากนั้นราหูจะยกเข้ามังกรมีตำแหน่งเป็นมหาจักรเห็นไหม
โอ้โห
อืม
ไปอีกปีครึ่ง แปลว่าราหูในแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยมีมีตำแหน่งที่ดีมากกว่าเสีย
อ๋อ
อ๋อก็คือครั้งนี้ราหูย้ายด
สามปีนี่ดี
ี
ย้ายเห็นไหมมันย้ายไปเรื่อยเลยทุกปีครึ่งจะ
เออย้ายแล้วดี
เออ
ย้ายครั้งทุกปีครึ่งจะย้ายครั้งหนึ่ง
เออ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 
แปลว่าราหูย้ายในวันที่สิบห้าวันที่ห้าพฤษภาคมเนี้ย
ที่ห้าพฤษภา
ถือว่าเป็นรอบหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นในรอบสิบแปดปี
อ๋อ
หรอ
อ้าวสิบแปดปีเพราะช่องละปีครึ่งมาสิบสองราศีคูณคูณปีครึ่งก็คือสิบแปด
อ่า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  ก็คือสิบแปด
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเด่นที่สุดในรอบสิบแปดปีว่ามั่นคงก่อเกิดเริ่มต้นมีเป็น
อืม
อ๋อ
ในความหมายอย่างนี้ เพราะฉะนั้นความหมายต่อบ้านเมืองดีแล้ว เดี๋ยวต่อดวงคนมันก็จะมีความหมายต่อดวงคนว่าราหูเนี่ยที่ย้ายเงี้ยมันจะมีมีผลต่ออะไรต่อดวงคนสิบสองราศี
อ
อืม เพราะฉะนั้นโอเคละถ้าสมมติกลับบ้านกลับเมือง
ืม
หลังวันที่ห้าพฤษภาคมมันจะเริ่มมีข่าวดีก็มากขึ้นถูกต้องไหมครับสิ่งดีๆก็มาก
ค่ะ คือราหูจะเป็นเกษตราธิบดีเกษตราธิบดีที่ดีแปลว่า
อืม
มั่นคงถาวรยั่งยืนก่อเริ่มสร้างมีเป็นสำเร็จ
อืม
ถ้าราหูเป็นมหาจักรหลัง 22พฤศจิกายนปี 69คือปีหน้าไปแล้วไปปีครึ่ง
ครับ
ก็จะดีขึ้น
มันจะมีแต่เป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันสูงเฉียงแปลว่า
ก็ดีอีกปีครึ่ง โอ้
มันจะมีความโลดแล่น โดดเด่นต่อสู้ลุยไอ้ปีครึ่งจากนี้มันค่อยๆเป็นอย่างมั่นคงอย่างค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ดีนะโอ้
อ่าแต่และและสังเกตไหมพอพอหลังจากปีครึ่งไปแล้ว อีกปีครึ่งหลังเนี่ย มันจะต้องได้ลนต่อสู้อย่างหนัก
อืม
เพราะมันจะไปครบรอบกับอีกสี่ปีห้าปีข้างหน้า ที่ทีวีทั้งหลายหลุดจากกสทช
ก็คือไม่มีสัมปทาน
โอ้หรอไม่มีสัมปทานแล้วห้าปี
สี่ปีแล้วไม่มีกันแล้ว
เออ
สี่ปีไม่มีแล้วแล้วยังไงล่ะ
นั่นแหละเออ มันก็จะมีจุดเอามาเอา
ค่อยว่ากัน
มันก็จะมีจุดเปลี่ยนของมันนั่นแหละ
คนที่สนุกเลย จุดเปลี่ยนที่ดีมากเลย
เอาดีด้วย
ที่ที่ผ่านมาเนี่ย คนบันเทิงจะถูกราหูอยู่ในมุมดับ
อืม
ดังนั้นคนบันเทิงและช่องต่างๆ เหมือนถูกจับใส่กุญแจมือ แล้วก็ถูกอึดอัดอะเอาตรงๆไม่ไม่ไม่อิสระเสรี
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรหาประโยชน์แต่โดแต่แล้วความสำเร็จได้ง่าย แต่หลังจากห้าปีนี้ไปสี่ปีนี้ห้าปีนี้ไปรุ่งโรจน์เลยคนวงการทีวี
อ๋อเหรอ
มันมันเป็นผลดีต่อคนวงการ
โน่นเลย
แต่เราไม่มีช่องกันแล้วนะ
ทีวีสิ เอ้าแล้วจะไม่มีเหรอ คิดดูดีๆ
ช่องทางอื่นเยอะแยะอ่ะพออย่างนี้แล้วกัน
เออ วันนั้นมันอาจจะมีช่องอื่นๆให้ออกถูกต้อง
มันอาจจะมีช่องเหลืออยู่แหละ
ฮะ
ไม่ใช่
มีอันอื่นกลับมาแทน
เอา
ช่องช่องเดิมน่ะ มันคือช่องผ่านกสทชถูกต้องไหม
อืม
ค่ะ
แล้วช่องที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ย คนก็ดูทั้งกสทช แล้วก็ดูทั้งแพลตฟอร์มอื่นๆอ่า
แพลตฟอร์มอื่นๆ
ถูกต้องไหมจะไปกลัวอะไรล่ะโถมันมีอยู่แล้ว
มันมีโอกาสแหละ เราเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน
ถูกต้อง
การการรับมือ
นั่นเอง
เอาละแน่นอนอย่างที่บอกว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
การเมืองการบ้านการเมืองก็จะดีขึ้น
ดีขึ้น
ปากท้องคนจะดีขึ้นไหมหลังจากที่ห้าพฤษภาคมเนี้ยเป็นห่วงเหลือเกิน
คือเราเนี่ยก็ผ่านวิกฤตมามากมาย ในหลังจากเราเกิดโควิด เมื่อราวๆปีหกสิบแล้วก็มาจนถึงปีหกสี่เนี่ย เหตุการณ์ขี้คลายไปแล้วเนี่ย เรายังไม่พลิกฟื้นเลย
อืม
เราจะพลิกฟื้นรอบแรกเนี่ยแหละ หลังจากราหูย้ายในครั้งนี้
ก็คือห้าพฤษภาคมเนี้ย
ห้าพฤษภา
ถูกต้องมันจะมีหนทางช่องทางในการพลิกฟื้นแล้วแล้วแล้วจะพูดอย่างนะ
จะดีขึ้นเรื่อย
เดิมทีเดียวเนี่ย เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ใช่เราไม่เคยเกิด
อืม
เราเสียกรุงศรีอยุธยาบ้านเมืองแย่ไหม
แย่
แย่
มากรุงธนบุรียังตั้งตัวไม่ได้
ๆครับ
พอมาเป็นกรุงเทพตั้งตัวได้ ละในมุมของผมนะ ราหูในชะตาเมืองเดิมอยู่ราศีมีน คือดวงเมืองตั้งเมื่อวันที่ 21 เมษาเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดดวงเมือง
อืม
อ่า
พศที่ตั้งดวงเมือง
ครับ
2325 ราหูในพศนั้นอยู่ราศีมีน เป็นวินาศกับชะตาเมือง
อ่า
เหมือนเมื่อราหูตรงที่ผ่านประตูนี้เลย
เหมือนกับ ก็เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละที่เราอ๋อ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนรอหนึ่งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงจังหวะเวลาดังกล่าว มันก็ผ่านมาได้แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ สงครามเก้าทัพแล้วก็ชนะ
อืม
เพราะฉะนั้นราหูที่ยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 5 พฤษภาจึงมีบริบทว่าผ่านแล้วดี
จะดีขึ้น
นี่ไง
แย่ที่สุดแล้วจะดีขึ้นแล้ว
ถูก
เออ
เพราะฉะนั้นหลังห้าพฤษภาคมเนี่ย ถือว่าทุกอย่างมันถ้าฟังดูแล้ว มันเหมือนจะดีขึ้น มันจะมีทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าทำคือเอ่อผืนดวงดีขึ้นนะ
อาจารย์ถามหน่อย การดีขึ้นของบ้านเมืองอันดับต้นเลยเนี่ย มันมาจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็มีเหตุปัจจัยตามการวิเคราะห์ไป แต่ความรู้สึกของคนกำลังใจของคนเนี่ย
อืม
มันต้องไงก่อน
สำคัญนะ มันต้องสำคัญนะ
มันจะต้องดีก่อน
มันต้องดีขึ้น
มันต้องดีก่อน
มันต้องมีกำลังใจก่อนนะ
ความหวังของผู้บริหารผู้ปกครอง
อ่า
ความหวังของฝ่ายผู้ปฏิบัติหน้าที่ ความหวังข้าราชการประชาชน มันต้องมีความหวังก่อน คุณไม่มีความโจเพเลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมดูว่าบริบทในดวงเมืองเนี่ยมันมีบริบทที่ผมเป็นโหรต้องทำหน้าที่ว่า
อืม
มันจะเหมือนภารกิจในวิถีชีวิตที่เราเคยผ่านในวัฏฏะเมื่อ 200 กว่าปีที่ผ่านมา มันผ่านจุดเสียกรุง อยุธยา ตั้งกรุงธนบุรีแต่ก็ไปไม่รอด แล้วก็มาตั้งกรุงธนบุรีอ่ามารัตนโกสินทร์แล้วก็ผ่านมาได้ราหูตรงเนี้ยมันเหมือนตรงเมื่อพศที่ตั้งกรุงเลย
รัตนโกสินทร์
แล้วก็เริ่มต้นเข้าสู่จุดรุ่งโรจน์
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
หลังจาก 5 พฤษภานี้เป็นต้นไป
อ่า
ครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นที่ดี
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ให้ไปโอเคละเราก็ฟังแล้วฟังแล้วมันก็เหมือนจะดีขึ้น
แล้วมันไม่มีดาวดวงเดียว เอาเอาตารางมาดูกันสิ มันจะ
อ่ะตาราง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 
มีดาวพฤหัสบดี
อ่ะพระรหัสบดีใน
ที่อยากให้เห็นเลยเห็นไหม
ไหนไหน
อ่ะโอเค
นี่ เห็นไหม
ถ่ายเอาไว้เลย
ลองดูเลยเห็นไหมหน้าจอเห็นไหม
สิบสามใช่ไหมสิบสามหรือสิบเก้า
น็อตนะ
โอ้เล็กมาก
มดดำนะ ลองดูนะช่วยกันดูเห็นไหมเลขห้าดาวพฤหัสบดี เดินหน้า เป็นจังหวะที่จะไปสู่ความเป็นมหาอุดสังเกตไหมว่าราหูไปทางขวาพระสดีไปทางซ้าย
อ่าอ่า อ่า
อ๋อ มันช่วยกัน
พระราหูไปทางขวาเนี่ย ในที่ทางเรียกว่าตามเข็มเนี่ย ไปมีตำแหน่งเป็นเกษตร
เกษตรคือดี
มหาจักรและก็กลางกลางๆแล้วมหาอุดเทวีโชค
ก็คือดี
ทุกปีครึ่งโคตรดี
ดีมาก
นะพระราชดีไล่ไปเป็นจากจุลจักรประแต่ไม่เสียมหาอุด
อืมก็คือมหาอุดคือดี
เห็นไหม เอ้ามันไล่ไปสู่จุดนี้เลยนี่หมอดูคนอื่นไม่ดู
ส่งเสริมกันนะเนาะเออ
การไล่ไปของของของพระราชดี ปีละเรือนปีละเรือนเนี่ยนะแล้วไปสู่จุดมหาอุดเนี่ยแปลว่ารุ่งโรจน์
ก็คือแบบจากที่เขาดูกันมาต้นปีแต่ละคนหมอดูแต่ละคนดูกันมาโอ้โหมันท้อแท้ไง
มันยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนไง
เขาดูพังเขาไม่เข้าใจเอางี้นะ
เขาไม่เข้าใจ
ผมเป็นหมอดูมา 38 ปีมดดำดาวในตำแหน่งดาวเนี่ยเขาจะมีดาวตำแหน่งในโหราศาสตร์เกษตรพื้นฐาน
เออ
มหาจักรโลดโผนที่ลนต่อสู้ใช่ไหมอ่าเอ่อแล้วก็ราชาโชคมีโชคอย่างแปลกประหลาดนะเทวีโชคเนี่ยแต่จุดรุ่งโรจน์หรือจุดสูงสุดของดาวในโหราศาสตร์เนี่ยคือมหาอุด
อืม
อืม
จะเห็นได้ว่าราหูจะเดินจากเกษตราธิบดี นับตั้งแต่ 5 พฤษภาและไปเป็นมหาอุดในปี 273 74
ก็คือมันจะดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยๆไปถึงตั้งแต่เจ็ดสามเจ็ดสี่เลย
เอามันเดินไปสู่จุดที่รุ่งโรจน์ไงพระหัสดีจะเดินไปสู่จุดมหาอุดและแปลกๆอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาปีนี้
ตั้งแต่สองตุลาก็จะเริ่มเห็นผลดีขึ้นมาแล้ว
คืองี้ 13 พฤษภายกเข้าราศีมิถุนมีตำแหน่งกลางๆ เรียกว่าเป็นประ แต่หลังจาก 2 ตุลาเป็นมหาอุดเลย
อืม
ซึ่งไม่เคยเป็นกระโดดข้ามเลย
ก็คือกระโดดแบบ
อ๋อ
ใช่
อ๋อเหรอ
กระเด็กก้าวกระโดดเลย
มันจะต้องมีนโยบายมาตรการอะไรทั้งทางรัฐะและการค้าระหว่างประเทศ international trade ที่ส่งผลต่อการเกิดปรากฏมีเป็น ขอให้คนไทยมีความหวังกำลังใจ เพราะมุมดาวอย่างนี้เกื้อกูลคุณอย่าป่วยใจต้องต้องพลิกฟื้นเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยดวงดาวย้ายสามดวงเนี่ยมันส่งผลดีเกือบหมดเลย
ดีขึ้นหมดดีขึ้นหมด
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ใกล้สุดคือ 5 พฤษภาคมเนี่ยแหละ คือราหูย้ายกันแล้ว อยากจะให้ดูทั้ง 12 ราศี
ยินดีเลยไม่ยากอ่า
12 ราศี
ครับ
มดดำขอเริ่มจากราศีดวงเมืองก่อน
ได้
ก็คือลัคนาแต่คราวนี้ขอดูเป็นลัคนา
ราศีเมษ
จริงๆถ้าเกิดจะเช็คลัคนานะท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากจะดูลัคนา ให้สแกน QR code เข้าไปเช็คลัคนาก่อน
อ่ะ คุณเอาอย่างนี้ คุณไปสแกน QR code คุณก่อน
อ่า จะได้รู้ว่าตัวเองลัคนาอะไร
คืออันนี้ปกติเราจะดูกันเป็นแบบว่าเออตามวันเกิด
อ่าราศีวันเกิดนะ
อันนี้ไม่ได้เสียเงินเสียทองใช่ไหม
ฟรีฟรีฟรี
ไม่ไม่
อันนี้ฟรีๆ
ฟรี
อ่า
คุณไปดูซิว่าลัคนาของคุณน่ะคือลัคนาอะไร
นี่
สแกน QR code บนหน้าจอ
อ่ะขอขึ้นมาก่อนค่ะ ขึ้นมาก่อนเนาะ
อ่า แล้วแล้วไปไปดู
เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
อ่ะโอเค
อ่า
อ่า
สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอก่อน
เอานะ
แล้วเราจะได้ร่วมเช็คกันว่าลัคนาของเราอย่างมะดำเนี่ยอะลัคนาของมะดำเกิดธนู
อันนี้ลัคนา
ใช่
แต่เกิดสิงห์
ตุล
สิงห์ลัคนาธนูอ่าเดี๋ยวจะบอกครับว่าเป็นเพราะอะไรยังไงดูนะ
อ่ะ ถูกต้อง เพราะอะไรเราถึงต้องดูถึงที่ลัคนาคะอาจารย์
เพราะผมเป็นครูโหรที่รู้ลึกถึงดาวองค์ประกอบ
อืม
ลัคนาแปลว่าดูดาวองค์ประกอบ
อืม
แล้วผมก็มีดวงของทั้งมดดำของน็อตนี่แหละนะเนี่ยถ้าอยากจะให้ดูเนี่ยโกเอามาสินะ ก็มันจะมีรูปดวงแต่มดดำบอกว่าเปิดเผยไม่ได้หนูหวงดวงอะใช่ไหม
หนู หนูไม่ถูกหนูได้ค่ะ
เออใช่ไหมเนี่ย
ได้เสียอาจารย์อาจารย์ดูหนูมาตั้งแต่เท่าไหร่แล้ว
ก็เนี่ย อ่ะถูกต้องแต่ว่า
อาจารย์ก็ดูว่าหนูจะเข้าวงการ
ความหมายคือเมื่อเมื่อเมื่อคำนวณมันจะเป็นรูปดวงเห็นไหมเป็นงี้แต่ว่าเอา
อ่ะ
เดี๋ยวคนแคปไป
ไปโชว์มาเออแค่
ก็คือเอาเอาเอาโทษ
เดี๋ยวแคปไปไม่ได้ เดี๋ยวคนแคปคนแคปไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอย่างนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือสมมติคุณปริ้นออกมามันจะเป็นรูปดวงของคุณเลย
เออ
แล้วจะบอกว่าเรือนอะไรเลย
มันจะอยู่ว่าเรือนของคุณธาตุอะไรไหมฉันเป็นคนธาตุไฟอย่างเงี้ยลัคนาราศีธนู
อันนี้ให้ดูได้นะ
ได้เลย
ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ให้เราแล้วนะเออ
คือถ้าสมมติคุณสแกน QR code ไปแล้วคุณก็ไปใส่ข้อมูลของคุณไปมันจะเป็นอย่างนี้เลย
นี่ มัน ใช่ มันขโมยดวงไม่ได้น็อต
อ๋อ เอาไม่ได้เนาะ
เออ
ขโมยดวงไม่ได้
ได้ข่าวมันมีคนขโมยโดนเลยกลัวไม่มีเนาะ
ไม่มันขโมยไม่ได้ มันดวงใครดวงมัน
ลงใครลงมันเนาะขโมยไม่ได้เนาะ
เอางี้นะเริ่มต้นราศีเมษเดี๋ยวอธิบายฟังเมื่อคุณผูกดวงระวางลัคนาแล้วลัคนาอยู่ไรเนี่ย
แต่วันนี้คุณสแกน QR code ไปก่อนแล้วคุณก็ไปกรอกข้อมูลจะได้รู้ว่าลัคนาของคุณน่ะมันจะขึ้นให้เลยถูกต้องไหมแล้วมันก็จะบอกไปเลย
ขึ้นแบบนี้เลย อ่ารู้เลย
อย่างตัวมะดำเองจะขึ้นเลยว่าลัคนาธนู มันก็จะตะฟังที่ธนู
เออ
นะคะนี่อ่ะ
นี่นี่มันจะขึ้นอย่างนี้
เราไปขอ
ให้ดูอ่ะจะได้รู้อ่ะดูอย่างนี้
อ่ะดู เวลาคุณสแกนไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลย
นี่มันจะขึ้นอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วก็ให้ใส่
แล้วมันจะเขียนชื่อเรือนพบเลยว่าตนุกระดุมพระสาชะมันมีความหมายเลยว่าเรือนการงานการเงินมันบอกเลย
ฮะ
นะทีนี้จะรู้แล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องกับเรื่องคุณแล้วนะเอาละมาไล่ลังราศีเมษไหม
ถูก อ่ะราศีเมษก่อนราศีดวงเมือง
อ่าได้เลยราศีเมษ
แต่อันนี้เราดูเป็นลัคนานะคะ
ลัคนานะลัคนา
ลัคนาราศีเมษหรือดวงเมืองกุรัตนโกสินทร์หรือคุณที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วอยู่ราศีเมษราหูย้ายห้าพฤษภา
ฮะ
จะเป็นจุดพลิกดวงชะตา ให้บังเกิดโชคลาภความสำเร็จโอกาสใหม่ ๆ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้นจาก 5 พฤษภาคมนี้ไปปีครึ่งฟันธง
อ่าโอเค
เนี่ย
จากที่ผ่านมาราศีเมษนี่คือเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ราศีเมษต้องดูงี้นะ ราศีเมษเนี่ยเหมือนเหมือนกับผีซ้ำด้ำคอยเคาะซ้ำกำซัด
อืมอืม
จะดีก็ไม่ดีสักทีจะลงล็อกก็ไม่ลงล็อกสักที คืออย่างนี้ เพราะเมื่อย้อนหลังไปก่อนหน้านี้ ราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะของเมืองไทยเนี่ย หรือราศีเมษเนี่ยโคจรเข้าเรือนวินาศ
อืม อืม
เรียกว่าราภะจรวินาศเพราะใครที่ผูกดวงตามที่ผมชี้แจงแล้วเนี่ย จะเห็นคำว่า ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเมื่อวันที่ 16 ตุลาปี
โอ้
66 จนถึง 4 พฤษภา 68 ลาภะจรในดวงของคนเกิดลัคนาราศีเมษเป็นวินาศเรียกลาภะวินาศ
อ๋อ
มันจึงปิดโอกาสจังหวะดีๆ มากมายหลาย ๆ ประการ รวมถึงโอกาสในการสร้างผลงานของนายกรัฐมนตรีเห็นไหมเห็นไหมเพราะนายกคือเป็นแม่เมืองนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เห็นไหมแต่หลังจาก
อ๋อ
5 พฤษภาราหูจะยกจาก เรือนวินาศจรเนี่ย มาสู่เรือนลาภะเดิม เพราะเดิมเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นคนที่เกิดลัคนาราศีเมษเราเวลาดูวันนี้ดูทั้งสองอย่างดูทั้งวันเกิดแล้วก็ดูลัคนานะ ถ้าใครไม่รู้ว่าลัคนาอะไรคุณสแกน
ครับ
QR code เข้าไปแล้วไปกรอกข้อมูลไปก่อน
ถูก
ต้อง
หนูลงเรียบร้อยละ
นะคะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้น
ลัคนาอะไร
ธนูค่ะ
ธนูอัดเธออันเดียวกับฉัน้
โอ
โอเค เพราะฉะนั้นลัคนาราศีเมษหลังจากนี้จะเริ่มมีดีสิ่งดีๆขึ้นมาอีกหนึ่งปี
คือต้องดูงี้นะ ผมจะแนะนำนะ จากนี้คนเกิดลัคนาราศีเมษแปลว่าลาภลาภะอันพึงเกิดพึงมีพึงเป็นเนี่ย มันอยู่ในโลกธรรมแปดอยู่แล้ว มีลาภเสื่อมลาภจริงไหมน็อต
จริง
เออ
ทีนี้ไอ้ลาภของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากัน
ต้อง
คุณก็ลองดูจากดวงชะตาที่ผูกดูในโปรแกรมว่าราหูคือเลขแปดเดิมเป็นอะไร
อืม
อืม
มันจะบอกเลยเดิมเป็นกระดุมพระ เดิมเป็นลาภะเดิมเป็นอลิเดิมเป็นปัตตนิเดิมเป็นมหาอุตรามันจะบอกหมดเลยเห็นไหม
ค่ะ
คุณก็รู้อยู่แล้ว ทีนี้เวลาดาวราหูจรมาเป็นเกษตรในเรือนลาภะเนี่ย แต่ดาวเดิมอ่ะอย่างมดดำอ่ะเดี๋ยวเราไล่กันนักนะมดดำดาวราหูเดิมของของมดดำเป็นสหัชชะ เป็นเกษตรเดือนสหัชชะ
อืม
แต่ในพื้นดวงชะตามาเป็นกรรมะ เรียกว่าราหูกรรมะ จึงทำงานวงการบันเทิง
เฮ้ยดังไง
เห็นไหมแล้วในเดือนกรรมะคือเดือนพุธคือเรือนแฉ
อ๋อ อ๋อ
จับผิดอ่าสังเกตมุมดวงดาวดารานี่แหละ แต่ราหูจรเข้าเรือนสหัชชะมดดำจะขยายตัวจะมีมางานมากขึ้นจะประสบความสำเร็จจากงานเดิมต่อยอด
อ๋อ
ฮะ
ให้มั่นคง
อ๋อ
อ๋อฮะ
แปลว่าอ่าเห็นไหมนี่คือคือหลักการดูอย่างนี้
อ่ะ หลักหลักการอยู่อย่างนี้
เพราะฉะนั้นแปลว่าคนเกิดราศีเมษจากนี้เนี่ย แล้วราหูแปลว่าอะไร มายา
อืม
บันเทิง อินเทอร์เน็ต
อืม
อ๋อเหรอ
ต้องใช้อินเทอร์เน็ตอ่ะคลื่นอ่ะ
อ่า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 
ใช่ไหมเงาอ่ะ
ก็คืออะไรเกี่ยวกับเงาอะเกี่ยวกับขายของออนไลน์เป็นพ่อค้าแม่ค้า
อ่ะเงา ถูกต้อง
ทำคอนเทนต์ออนไลน์
ออนไลน์วันนี้เรามีร้านอาหารก็ไปปลูกกับ Grab ไปปลูกกับ LINE MAN ซะ
อืม
ผมถามหน่อยเดิมเดิมมดดำเดิมทีเดียวคนทำธุรกิจเนี่ย หน้าร้านตึกแถวห้องช็อปต้องมีไหมเดิม
มี
ต้องมี
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมี
ไม่จำเป็น
ไม่ต้องที่ไหนก็ได้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ราหูคือตัวสื่ออินเทอร์เน็ตคลื่นอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์ม เมษต้องเห็นโอกาสนี้ให้ได้
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปรับตัวเองให้รอดให้ได้
มันจะเป็นลาภทันทีเลย
โอเคคุณจะต้องปรับ
มันจะจาก จนเป็นรวยเลย
โอ้พลิกชะตา
โอเค คุณฟังดีนะราศีเมษมีโอกาสพลิกชะตาจากแบบว่าจากถ้าตอนนี้มันยังหาทางออกไม่ได้ทางไปไม่ได้
ครับ
มันจะพลิกได้หลังวันที่ 5 พฤษภาคม